นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกรหันตะสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าพระองค์นั้นณ <c oughs> บัน,นี้ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาบริกรรมคำว่าพุทโธในใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ใจิตใจของผู้ใดมีความเศร้าหมองขุนมัวด้วยอารมณ์ใดๆก็ตามเวลามาถึงปัจจุบันนร,รมธรรมที่เป็นปัจจุบันในขณะที่เราฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ก็จงทำใจของตนให้ผ่องใสสะอาดคำว่าใจสะอาด ใจดีใจงามใจไม่มีความโกรธความโลภความหลงใจไม่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเบีนกับใครเป็นจิตใจที่เลือกว่าให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาการนึกน้อมเอาพุทธคุณคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พุทธโธในดวงใจนี้ เป็นสิ่งสำคัญคือว่าพระพุทธศาสนาจะมีมาได้ก็มาจากพุทธพุทโธพระพุทธเจ้านั่นเองเราเอาคุณพระพุทธเจ้ามานำลึกอยู่ในใจของเราเมื่อเราเอาคุณพระพุทธเจ้ามาภาวนาอยู่ว่าพระพุทธเจ้านั่นท่านประกอบกระทำอะไร ท่านจึงได้ตรัสเป็นประพุทธิจักท่านก็บำเพ็ญทานการกุศลไม่ว่าจะพบใดชาติใดท่านก็ทำบุญให้ทานตลอดมาท่านก็รักษาศีลห้าชนแปเกิดมาพบใดชาติใดท่านก็เพียรพยายามอย่างนั้นเรื่อยมา เมื่อท่านเมความทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาอยู่ไม่ขาดจิตใจของท่านก็เป็นจิตใจที่เรียกว่าองค์อาจกล้าหาญเป็นผู้มีความสามารถในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาท่านไม่ได้มุ่งเอาหน้าเอาตากับบุคคลผู้ใดท่านมุ่งต่อการปฏิบัติ เพื่อละความโกรธให้มันหมดไปเพื่อละความโลภให้หมดไปเพื่อละความหลงให้หมดไปสิ้นไปเมื่อเป็นเช่นนี้เราลำลึกถึงพระพุทธองค์เราก็เดินตามลอยพระบาทคือพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทานพระพุทธเจ้ารักษาชิ้นห้าชิ้นแปดขึ้นไปพระพุทธเจ้าเจริญภาวนา ไม่ประมาทมัวเมาเราก็เดินตามตามรอยพระบาทพระพุทธ,เ,ธเจ้านั่นเราก็มาเห็นเวลาท่านหมดกิเลสแล้วตอนเมื่อท่านยังเป็นเป็นผู้บำพินบารมีอยู่ก็มีทุกอย่างทุกประการ แรียว,ว่าบำเพ็ญบารมีสิบประการสิบประการสิบข้อนั่นแหละแต่ละข้อมีสามขนาดจึงเป็นบารมีสาสิบทัศสาสิบเป็นสาสิบเมื่อเต็มบริบูรณ์แล้วพระองค์ท่านก็ได้มาตรัสลูพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณให้ปรากฏการในโลก เมื่อพระพุทธอ,องค์ไม่มีความท้อแท้อ่อนแอประการใดไม่เลิกล้มความเพียรเราผู้เป็นโลกสิทธิพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้จิตใจมันท้อแท้อ่อนแอและไม่ให้จิตใจล้มเรียกว่าให้ใจมันลุกขึ้นลุกขึ้นภาวนาจนกระทั่งจิตใจนั้นมีแต่ความ เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสสงบระงับไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนโยที่ไหนก็ตั้งใจบำเพ็ญทานรักษาสินภาวนาอยู่ตลอดชาติผลที่สุดบุญบรารมีที่บำเพ็ญอยู่รักษามาอยู่โดยลำดับลำดับก็แก่กล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับไม่มีการตกต่ำหรือถอยหลัง มีแต่ก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าวันคืนเดือนปีอะไรก็ตามท่านก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลน,นอกจากพระองค์ท่านจากบำเพ็ญจิตใจของพระองค์ให้เข้าถึงความวิมุติหลุดพ้นแล้วก็ยัง ตักเตือนตรัสพระธรรมเทศนาสอนมนุษย์และเทวดาไม่มีความท้อถอยแนะนำตักเตือนบอกลั่งสั่งสอนที่ไหนผิดก็ให้แก้ไขที่ไหนถูกก็ให้เจริญให้มากขึ้นเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความเมตตาสูงมุ่งหวังให้แก่มนุษย์และเทวดาอินพรหมทั้งหลายให้เจริญก้าวหน้าไปไม่ให้ถอยหลังเข้าคลองการถาวถอยหลังเข้าคลองนี้คนเรามันมีเยอะแยะมากมายแล้วทำอะไรเมื่อยังไม่ได้สำเร็จ พระองค์ก็ไม่ท้อถอยแม้จะเป็นภาวนาอนาปารลมหายใจพระองค์ก็เอาจนได้จิตใจสงบหลังับเพราะว่าการปฏิบัติบูบชาเท่านั้นเป็นทางที่จะหลุดพ้นออกไปได้จากโลกจากวัฏฏสงสารอันนี้ถ้าจิตใจนี่แหละ มีแต่การฟุ้งซ่านลำคาญล่่ไหลไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสแล้วก็ยากที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้เพราะว่าจิตมันเคยจมอยู่ในโลกนี้มามากมายแล้วเมื่อพระพุทธเ,ทเจ้าของเราได้มาตรัสรู้ในโลกท่านก็รู้เข้าใจทีเดียวว่าการเวียนว่ายตายเกิดของจิต ต่วิญญาณแต่ละบุคคลบุคคลนะั้นเรื่วันนับไม่ทวนแล้วเกิดมาพบใดชาติใดก็มาเกิดในรูปข้ามนุษย์นี่แหละเพื่อจะได้บำเพ็ญบารมีในจิตใจของตนให้แกล้วกล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับลำดับ การปฏบิบัติบูชาจึงเป็นข้อวัดปฏิบัติอันสำคัญยิ่งในทางพุทธศาสนาคือว่าอุบายใดที่จะยังจิตใจให้สงบตั้งมั่นก็ให้เอาอุบายนั่นแหละมาตักมาเตือนมาภาวนาละอุบายภาวนานั้นไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาใดก็ตาม มันขึ้นโยกับความกำหนดรู้แจ้งรู้จริงภายในจิตใจของคนเรานั่นเองอยาได้ทอดทุรละยาได้ปล่อยคือว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านพ้นไปให้เราตั้งจิตเจตนาว่าเราจะระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พระพุทธองค์ท่านจึงตักเตือนว่าอันการภาวนานั้นไม่ว่าจะภาวนาข้อใดทำอันใดก็าตามให้ตั้งใจภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออกโดยเฉพาะแล้วมรณะกรรมฐานคือความตายนี้จะต้องเข้ามาถึงทุกคนไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นสมมุติอย่างไร มรณะ,ะภัยคือความตายนี่มันไล่ติดตามคนเราอยู่ทุกวันเวลาไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้านั้นไม่มีความประมาทตั้งใจทำคุณงามความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดกาล แม่เหตุการณ์ต่างๆจะทำให้พระองค์เหมือนก็นจะเดือดร้อนมุนวายก็ตามแต่ว่าน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั่นเป็นจิตใจสูงส่งเนื้อว,วหมดกิเลสไม่โกรธให้ใครคนที่หมดกิเลสไม่มีการโกรธให้คนโน้นคนนี้ปรับปรุงตัวเองให้สงบประงับอยู่เสมอ ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปจะมาทางไหนก็ตั้งใจรวมใจให้มีสมาธิภาวนาไปทุกขณะทุกเวลาผลที่สุดเมื่อจิตใจตั้งมั่นได้ทุกคนก็จะมองเห็นว่าศีลธรรมกรรมฐานนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ใกล้ในตัวเราทุกคนนี่เอง ภายในหนังหุ้มเป็นที่สุดรอบเข้าไปเป็นสถานที่ภาวนาเป็นสถานที่ปารกความเพียรความเพียรความหมัน่นความขยันนั้นไม่ใช่เพียงคำพูดคำพูดนี้เป็นการแสดงออกความเพียรน,นั้นทันว่าต้องมีอยู่ทุกเวลา เมื่อความเพียรความหมั่นความขยันภาวนาไม่ท้อถอยทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนก็กราบพระไหว้พระ,วพระสวดมนต์เสร็จแล้วคนนั่งขัดสมาธิเพชรบริกรรมภาวนาทำใจให้สงบระง,งับไม่ปล่อยปะละเลยเมื่อจิตใจไม่มีปล่อยปะละเลยนั่งที่ไหนนอนที่ไหนยืนเดินไปมาที่ใด ก็มีสติความระลึกอยู่ในใจเรานึกพฟุโทโธสติก็ควบคุมอีกว่าจิตใจนั้นเป็นผู้รู้อยู่ที่ไหนก็รู้ที่นั่นอะไรมากระทบตากระเทือนใจก็ตามรู้ตามเห็นอยู่ในตัวในใจนั่นเอง การภาวนาในทางพุทธศาสนานี่เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลบุคคลไปใครตั้งใจดีก็ได้รับความสงบสุขเยือกเย็นในใจของตนเป็นคนดีไปถ้าใจไม่สงบระง,งับปลอยปะละเลยไม่ควบคุมจิตใจยึตใจก็มีแต่จะตกต่ำเรื่อยไปขึ้นสูงไม่ค่อยจะได้ เวลาเรานั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูบชาอยู่อย่างนี้ต้องมีสติเต็มที่ท่านว่าเป็นมหาสติปัฐานสี่ระลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมวันไหนคืนไหนเวลาใดก็ตามให้ถือว่า เป็นเวลาปฏิบัติธรรมะได้ทุกลมหายใจเข้าออกถ้าจิตมันเกิดประมาทขึ้นมาไม่มองเห็น <c oughs> ซึ่งภัยอันตรายคือความตายนั้นท่านก็ให้นึกให้เจริญเตือนใจว่าชีวิตของเราที่เกิดมานี้มีความตายเป็นผลที่สุดเมื่อความตายมาถึงเข้าแล้ว สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวของเราเป็นร่างกายสังขารอันนี้ก็ว่าเป็นของเราความจริงโลกทํานามธรรมเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นของบุคคลผู้ใดความจริงธาตุดินน้ำไฟลมมันก็เหมือนเหมือนกันหมดมันต่อเนื่องกันมาตัวเรามาจากไหนก็มาจากบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า แล้วคนอื่นผู้อื่นมันก็ต่อคืนไปข้างหลังอย่างนี้ตลอดการเพื่อให้จิตใจนี่แหละมีความสงบสุขเยือกเย็นไม่วุ่นวายภายนอกใจจะได้เกิดความสุขความสบายด้วยอำนาจภาวนาเมื่อภาวนาเข้าไปจริงๆจ,จนสงบตั้งมั่นได้แล้ว ก็เป็นต้นทางทุกๆคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจอยู่ทุกขณะทุกเวลาวันเวลาไม่ได้มาช่วยเราท่านทั้งหลายแต่ว่าจิตใจของเราเองนั่นแหละช่วยตัวเราเองวันไหนคืนไหนมันเกียรติค้านท้อถอยก็ให้ตั้งใจขึ้นมาใหม่ ถ้าเรานั่งมันง่วงก็ยืนภาวนาก็ได้ถ้ายืนภาวนามันยังง่วงเหงาเหานอนอยู่ก็เดินจงกรมกำหนดทางสั้นยาวเดินกลับไปกลับมาบริกรรมพุทโธในใจจนจิตใจสงบระง,งับได้ทุกวันทุกคืนไม่ให้ขาดระยะ อันนั้นจึงชื่อว่าเป็นคนตั้งใจเอาใจใส่ในข้อวัดปฏิบัติที่ตนประกอบอยู่ก็ทำอยู่เราก็ต้องตั้งใจต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ถราเราคิดดูรู้ล้รู้ได้เข้าใจในใจของเราอย่างใดก็มีสติประจำใจอยู่มีสมาธิประจำใจอยู่ มีปัญญาวิชาความรู้ประจำใจนี่อยู่เรียกว่าอยู่ในใจนั่งก็อยู่ในใจนอนก็อยู่ในใจยืนก็มีอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็มีอยู่ในใจของตัวเองไม่ใช่ใจผู้อื่นใจผู้อื่นคนอื่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ของเราใจของเรามีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ จิตใจอยู่ภายในนี้เราต้องโอปัญญิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามามาอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอยู่ในจิตใจน,นี้ตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินไปมาที่ไหนก็กำหนดให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกจนใจเย็นใจสบายใจเป็นผู้มีความสุข ไม่อิจฉาพยาบาทอาฆาจองเวรใครตั้งใจอยู่ภายในจิตใจอันนี้เมื่อว่าตั้งจิตใจดวงนี้ได้แล้วใจจะแจ้งใช้สว่างภายในใจแจ้งใจสะอาดรู้จากบาปรู้จากบุญรู้จากคนรู้จักโทษ ไม่ไม่เหมือนกับว่าใจไม่สงบใจไม่สงบมีแต่เรื่องวุ่นวายถ้าสงบแล้วก็มีแต่เย็นสบายเป็นสุขอยู่ในหัวใจแม้จะไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตนก็ตามจิตใจที่สงบระงับนี้และเป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่งที่เราทุกคนทุกดวงใจจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น อย่าเข้าใจว่าคนอื่นทำแล้วภาวนาแล้วแต่เราไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่ได้อะไรทั้งหมดต้องนับหนึ่งไปจากเราสองไปกับบุคคลผู้อื่นบุคคลผู้อื่นนั่นจะทำไม่ทำไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ตัวเราทุกคนอย่าได้ประมาท นั่งโดยความไม่ประมาทคือนั่งภาวนาสวดมนต์ไปยืนไม่ให้ประมาทยืยนก็ภาวนาในยืนนั่นแหละเมื่อใจมีความสงบตั้งมั่นไม่หันเหไปกับอารมณ์ใดๆสถานที่ภายนอกอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็าตามย่อมมีอุบายธรรมต่างๆนำเข้าไปสอนใจนั่นะ เนี่วโทในใจธรมโมสังโฆอยู่ในใจอยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในเป็นความสุขเป็นความเย็นเป็นความไม่เหล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหาฉะนั้นออบายธรรมต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นออบายขั้นใดภูมิใดเมื่อจับจุดใจของเราได้ ก็ให้เอาวายนั่นแหละมาสั่งสอนแนะนำพร่ำสอนให้อยู่ให้สงบได้ในวใจใจให้พากันภาวนาอยู่ในใจอย่าอยู่นอกใจสังวรระวังในามในหลักในสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเมื่อสติไม่ขาดสมาธิก็ต่อเนื่องเมื่อสมาธิต่อเนื่องปัญญาก็เกิด ปัญญาเกิดขึ้นจะก,กำหนดพิจารณาอะไรอะไรได้ทุกทวนนาแต่ต้องอาศัยความตั้งอกตั้งใจของเราทุกคนจงบังเกิดมีในใจของตนได้เรียกว่าพุทธ,ธพุธโทโธจริงๆมันอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ในร้อน ใจที่สงบระงับย่อมเป็นจิตใจอันเยือกเย็นสบายเรียกว่าพุทธโธพุทธโธอยู่ในดวงใจอยู่จนสงบระงับเป็นองค์พุทธโธจริงมีอยู่ภายในจากนั้นการปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานี้ยานได้มีความทอแท้อ,อ่อนแอในหัวใจเมื่อใครประกอบกระทำ บุญกุศนก็ย่อมตามรักษาเห็นผลขึ้นมาในพบนี้ชาตินี้คือว่าอะไรอะไรมันดีขึ้นนั่นไม่เสื่อมลงไปถือว่าจเจริญก้าวหน้าไปโดยลำดับลำดับฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไปปรปฏิบัติ ก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาลชนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตระโยสุขิทิกายุโกภวะ อะิิวาธานาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง